หุ่นยนต์เสิร์ฟอาหารตัวนี้เป็นหุ่นยนต์ที่ร้านอาหารคัตสึยะนำมาใช้บริการลูกค้า เรียกว่าสร้างสีสันและความน่ารักไม่น้อยค่ะ ใครที่ไปทานอาหารที่ร้านคัตสึยะที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ ก็จะพบเจ้าตัวหุ่นยนต์ตัวนี้นะคะทำหน้าที่เป็นเด็กเสิร์ฟ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เมื่อสั่งอาหารเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะไปบริการเมนูที่เราสั่งถึงโต๊ะเลยค่ะ เมื่อรับอาหารจากเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพียงกดปุ่มบอกว่ารับอาหารแล้ว เจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้ก็จะเดินจากไปทันทีค่ะ